เก๋งแฮชแบ็กห้าประตู ดีไซน์สปอร์ตประหยัดน้ำมัน ราคาประหยัด สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมินนี่นะคะ วันนี้เนี่ยมินนี่มาพร้อมกับ MAZDA 2 SKYACTIV นะคะ XD Auto ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ จะสวยสปอร์ตแค่ไหนเนี่ย ต้องมาชมกันเลยค่ะ แล้วก็มาดูจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้และอันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องลมด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูนี่นะคะ มีช่องใส่ไฟตัดหมอกนะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสัปดาห์ที่ สิบสอง ปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วเจ้าคันนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงกระจกมองข้างตรงนี้เลยค่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดด้านหลังให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ว้าว โอ้โห ถ้าไม่มองนี่เกือบไม่เห็นเลยนะเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะลึกนะคะ ก็เก็บของได้เยอะอยู่ แล้วก็ยังมาพร้อมกับยางอะไหล่พร้อมแม่แรงนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะไปดูที่นั่งผู้โดยสารกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ รถตากแดดนานๆนะคะ เราก็จะไม่ร้อนนะคะ นั่งได้เลยเพราะว่ามันไม่ร้อน เพราะไม่ดูดความร้อนนะคะ โอเค และที่สำคัญยังมีพรมด้วยนะคะ เป็นพรมสีเทานะคะ อยู่ตรงนี้ ก็ถ้าเราแบบไปลุยโคลนมาอะไรเงี้ย มันก็จะไม่เปื้อนตัวรถนะคะ เพราะว่าเราสามารถถอดพรมออกไปซักได้ นี่นะคะจะเป็นที่นั่งคนขับนะคะ นี่นะคะ โอ้โห พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ เงามากๆเลยนะคะ ดูใหม่มากๆเลย และแถมคอนโซลหน้านะคะ ยังตกแต่งเป็นสีดำล้วนเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ แล้วก็ดูสปอร์ตมากๆด้วย นี่ และที่สำคัญนะคะ จะเป็นที่เปิดแบบ push start นะคะ นี่เป็นไงล่ะ คันนี้นะคะก็แอร์จะเป็นกลมๆนะคะ น่ารักมากเลย โอเค ก็อู้เย็นเลยนะคะ อู้เย็นมาก เย็นมาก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 จะมาดูเลขไมล์กันค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรนะคะ โอ้โห ก็ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะคะสำหรับหนูว่าพอดีนะคะสำหรับ คันที่ใช้งานมาแล้วไม่มากไม่น้อยเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ปิดตรงไหนล่ะที่นี่ โอเค จะดึงตรงนี้เลยนะเผื่อใครยังไม่รู้นะ เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ดึงเหรอ ดึงหรือกด อ้าย What? เป็นไงอ่ะ เซียนขึ้นป่ะ เซียนดิ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นสีดำสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันดีกว่า อืม โอ้โห หนักมาก ไม่หนักมากค่ะ เออ โอ้โห ห้องเครื่องนี้นะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะ จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยห้า แรงม้าค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องดีเซลค่ะ ก็เลยประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ อืม แถมคานนะคะ ยังเป็นคานเดิมจากโรงงานนะคะ ล้อก็ด้วยนะคะ ก็เป็นของเดิมจากโรงงานแทบหมดคันเลยค่ะ อืม สุดยอดเลยนะคะเนี่ย โอ้ โอเคค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เราจะมาบอกราคากันดีกว่า ปกตินะคะ ราคาเจ้าคันนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ตอนนี้เราลดราคาเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าก็ถูกลงมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ย ต้องพูดเลยว่าเป็นคันเล็ก แล้วก็ดีไซน์สปอร์ตขับในเมืองง่ายๆเลยนะคะ หาที่จอดง่ายมาก ใครที่สนใจเนี่ย ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจร้านเบอร์โทร หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้มินี่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ